ผม โอน้อย channel วันนี้จะพามา เอาป่า ท่วมน้ำท่วมสระแล้วก็ จะเอาผึ้งรังแววผึ้งเนาะ
ผึ้งโพง
ผึ้งโพงอยู่ในหัวลำโพง คอยติดตามกันไป
ไปดู
ลุง ไป
เออที่มาถ่ายทางลูก
เนี่ยสภาพสวนมะนาวน้ำท่วม เนี่ยสภาพน้ำท่วมสระ ถ่ายไม่ได้เลย
เอาถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายไปได้เลย เดี๋ยวให้ไปนั่งตกเบ็ดกันไป
ที่เก่าที่ได้ปลาบึก วันนี้โอ๋น้อยก็ได้มาทำงานที่เก่าที่เดิม หลังจากทำงานเสร็จแล้ว วันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนทำงาน
ซี่โครงจะหักแล้ว
ฮะ มาเตี้ยเลยเหรอ ศาลาทำใจ มันต้องใจขอแย่งนะไปมาดูเพื่อน
มีคนทะเลาะกับสุนัข
ลอกกับหมา
หมาเห่าหมาเห่าบักบัก หมามันเห่า
ตากล้องและช่างภาพของเรา
มาเข้ามาเลย
ต้องการจะเล่นสุนัขแล้วครับ นี่ค่ะสถานที่เอาผึ้งของเขา
ผึ้งอยู่ในลำโพง เอา ต้องลงคนหน่อยพึ่งนี้ต้องลงอยู่ดีแหละ ประมาณไปได้พึ่งก็คือพึ่งนั่นแหละ รู้สึกว่าแม่มันจะอุ่นว่านเหลือเกิน แต่เจ้าล่ะ ต้องลงคนมันหน่อย
เปิ้นอยู่นี่บ่ได้ก่ะ
ได้ก็
เปียวเปิ้นบ่กล้าอยู่นี่
มันเป็นยัง
อยู่เลยตามสบาย คุณหัวมาถึง อยู่นิ่งๆเด้อมา เงียบๆ โอ้ แซมบอกแซมบอกเขาจะไม่ทำอะไรลูก
นี่เขากำลังจะเอา
กำลังจะเอาผึ้ง
ผึ้ง
ขันน็อต มันอยู่ในลำโพงครับลำโพงเก่า เป็นผึ้งโพง น็อตหลายตัวห้องออกยาก น็อตน่าจะ10 กว่าตัว อันนี้ขออนุญาตเจ้าหมดละ โอ้ยโอ้ย เห็นแม่เนาะ เนี่ยประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะมาซ่อมลำโพงนะมาเอาผึ้ง
พอคนเอาผึ้งใส่หมวกพร้อมคนไทย
บ่ต้อง
บ่มีอย่างสักอย่าง คนไทยใจเด็ดกว่าคนเอาอีกครับขณะนี้ คนเอาใส่หมวก กันมันต่อย
ต้องเอาจุด
ส่วนคนไทยอยู่นี่ ไม่ใส่อะไรเลย
เอ๊ะมันจะน็อตจอน็อตนักแต่
เริ่มมาเยอะแล้วน่ากลัว
เป็นยัง
ครั้งแรกของตากล้องที่มาสัมผัส ฝูงผึ้ง บินวุ่นๆอยู่นี่
เอาผึ้งได้แบบอยากขันน็อตเนี่ยอยาก โอ้ กล่องห้อง
จ้ะออกมานักๆเลย ออกมานักขนาด อันตราย อันตราย หุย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 
มันเป็นอย่างไร แก้มควันไป ควันหนัก เอาขันมาได้กู แย่เลย
เดี๋ยวมันถอยก่อนเนอะ ต่อขันได้ค่อยมาไทยเนาะ
พี่น้อยเนี่ย
โอ้ล้างแกแล้วเว้ยเอ้ยเรามันต้องแซวหาหัวน้ำหวานไหมยังวะ
มันมาเกาะ
มาถ่ายล้างหัว ถ่ายแล้ว ล้าง
สรุป
แกมาก ดำไปปีเลยอยู่ไหนนี่ มันมืดเนาะพอไปเห็น เนี่ย หลังพึ่งใหญ่อะ แต่มันแก่มีสักอย่างไป
น้ำมันมีกะน้ำงวน
นะ โอ้ยมันในเนี้ย เนี่ยมันละ หางมันดำ ใครก็ดำน้ำบ่มีเลยหางแก่เต็มแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปดูหางมิ้นดีกว่า
ทีนี้แข่งเลยนะ
ฮะ
ทีนี้อย่างไรนะ
มีใครดำขึ้นเลยเมา เอาเจมิ้นเลย เอามิ้นดีกว่า เจ๊เซ็งเอามิ้นหางอ่ะ
ไปคือเขาไปทายเองไป ลงหน่อยไป
อืม
รถมิ้นอยู่ไหนวะ เจอพูดอ่ะ
คุณหัว
ต่อว่า
ไปเนี่ยหัว ไปโต้ คุณเนี่ยตอนนี้ขึ้นตั้งหัวถึงหัว
พูดหางมึง
นะ เนาะดึงขึ้นมาพี่นะ พี่ไหนบ้านนี่ จะหาหน้าก็
นี่จะต้องลงฟอนต์ครับ
แม่โอ้ป้อนมันขึ้นมาเนี่ยนี่มันไง
ฮะ
แม่ตอนไหนเพื่อนหรอ
ไหน
คิดเนี่ย
ก่อหางกันละกัน
ไหนหานั่งอยู่ที่
ฮะ
หานั่งอยู่ที่
นี่มันขึ้นไหน
นี่ข้างหัวนี่เนี่ยเขาไปได้3 ตัวแล้ว
เดี๋ยว
มันจะอ้อมแกก็
นี่ก็แน่นเต้ว่ะ
มันอ้อมตรงวะ
มิ้นกับแบบนี้ แก่หมดทุกอย่างแก่หมดในสวนนี้
เนี่ย คุณจะก็สายนี่วะ ต่อหางคุณแม่นก็ เอาตรงนี้นะโอ้
ได้เตี้ย
อ๋อหางคุณโอ้ยยิ้มคุณอ้อม
นี่กับได้ มิ่นครับหลังใจมากได้แค่นี้แหละวันนี้ ขอจบคลิปนี้แล้วเด้อ เดี๋ยวไปสรุปกันข้างบนว่า ของกินนานแล้ว
ให้ดู
อย่าตกน้ำเด็ดขาดเนอะ
อย่าพึ่ง
ตกน้ำคือต้องได้ใหม่เลยนะ
ตอนนั้นตอนไม่ให้ร้านนี่
กดให้แล้วนะ
ก็แล้วกัน
เออถ่ายซื้อเลย
ไปดูรังต่อกัน จริงจริงจริง
ค่อยๆถือกล้องไปไหน
จริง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  เจอรังต่ออีกรังนะครับแต่ยังเบาครับ ลองมาดูกัน ว่ารังมันจะใหญ่กว่า แต่รู้สึกว่าจะแจ้น้ำน้อยๆครับ น้ำมันท่วมครับผม พ่อแม่ แม่ออกหากินนักขนาดครับ นั่นครับ ครับผมเดี๋ยวซุ้มพอครับ ล้างต่อครับ เห็นไหมครับล้างต่อครับผม ชื่อว่าเจน้ำน้อยๆครับ เห็นไหมครับ ตัวต่อครับผม ทั่วแม่ครับแม่ก็เบนยูครับเต็มเลยครับผม เอาละครับ หมดรบกวนแล้วครับ ออกแล้วครับ สวนลูกปีครับนี่น้ำท่วมครับ น้ำเต็มเลยครับ บรรยากาศในสวน ลูกปี
หาไปอยู่ไหน ตั้งไงตกน้ำหรอ ป๋องอ่ะ วันนี้สรุป โอ๋น้อยได้อย่างสักอย่าง
หมอย
หมอย ได้ตัวหนึ่ง ตกเบ็ด เจอกันอุ๊บ ได้ตัวเดียว <coughs> ไปเอาผึ้งกับได้ผึ้งเก่าอย่าง ไปเอามิ่นกับมิ่นแก ไปเอาตอกับตอจมน้ำ ตกเบ็ดกับปลากินเบ็ดหลากไปหมดละใส่ดังไว้ก็ไม่ได้สักตัว
หายไปได้ปะเนาะ
วันนี้เอาแค่บรรยากาศก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยววันใหม่กัน ได้ปลาตัวใหญ่จะเอามาโชว์ครับพรุ่งนี้ เพราะผมใส่อย่างเขาใส่แหน่งใส่ตะไคร้เหล้าไว้เดี๋ยวผูกตัดเจ้า
ใช่ไหมแล้วว่า
ถ้าได้จะ ถ่ายมาคือพอ วันนี้ขอ ลาไปก่อนเนาะ ลา
บายบายถึงเวลาแล้วครับ
บ๊ายบายถึงเวลาตอนนี้ละได้หิวข้าวจะได้ก็ขอกดไลค์กดติดตาม โอ๋น้อย กดแชร์
เป็นกำลังใจให้ผม
เป็นกำลังใจผมโอ๋น้อยเด้อมือใหม่ครับสวัสดีครับ บาย ไป กลับบ้าน